หรือไม่เดี๋ยวกูกลับบ้านหรือเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไงเดี๋ยวโทรไปบอกสั่งใหม่ก็ได้ใช่ป่ะ เอองั้นเดี๋ยวรอกู
กลาง
กลับบ้านก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวกูจะให้เมียกูโทรหามึงเดี๋ยวมันมีเบอร์มึงแล้วเดี๋ยวว่าอะไรกูอ้างไปขโมยเดี๋ยวมันโทรหามึง กูเลยไม่กูไม่กล้าให้เออ <laughs> โอเคโอเค
กางเต็นท์ กางเต็นท์เวที
อ๋อ
นี่ไงทางนี้มีร้านด้วย
ตรงนู้นไม่รู้มีหรือเปล่าไม่เคยมาแต่เคยมาแค่ตรงเนี้ย แล้วมาตรงนี้มันกางเต็นท์หมดเลย30หลังกลางเหลือเฟือเนี้ย
ให้มันมีแอร์ไหม
จริง
ฮะ
อยากรู้จัง
ๆบ้านพักเหรอครับ
มีมั้ง
นะ
บ้านพักไม่แน่ใจ แต่จริงๆกิจกรรมน่าจะเล่นกันตรงนี้ ตรงลานกิจกรรมตรงนี้
อ่าก็โอเคดี
แล้วก็มีเครื่องเสียงให้แล้วก็มีตรงนี้นั่งพัก
แล้วให้กางเต็นท์ตรงไหนตรงนี้จุดกางเต็นท์ตรงไหน
นี่ไงเนี่ยกลางเนี่ยกลางเนี่ย
น่าจะกางเต็นท์ตรงนี้จอดรถก็ตรงข้างนอกเมื่อสักครู่
จอดรถตรงนั้นอะที่มีลานอยู่ข้างหน้า แต่นี้มันมีที่นึงแล้วก็ตรงนี้อีกหลัง
เห็นบ้านแล้วมันน่านอนนะ
โหน้ำล้อมรอบ
ลงไปนี่มันก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ เป็นที่ยื่นออกไปอะให้ถ่ายรูปอะ แล้วทางขวานี่ก็จะมีแพ นี่ร้านกิจกรรมแค่นี้ก็โอเคอะแต่มันก็ไม่เยอะ
บ้านมีกี่ห้องวะจะจองสักหลังได้ไหม
มีเลย
มีปะ
เลย
ว่าไง
พี่นอนบ้านขากลับเดินขึ้นมาไหวเปล่าไกลนะขาเขืออ่อนขึ้นมา
แต่ถ้าจะเย็นในกลางคืนแบบลมมันต้องพัดกลับเข้ามาอะไรอย่างนี้
ลม ลมรอบอะ
เล่นน้ำได้ เดี๋ยวต้องไป
เล่นได้มันมีแพ
หาชูชีพมา
ตรงนั้นนะด้านหลัง
ลอยน้ำเล่น
แพลอยน้ำอยู่นะ นู่นน่ะริมน้ำเห็นปะ ก่อนตอนที่มาตรงนี้มันจะเป็นสะพานอยู่เลย ที่น้ำลงแล้วย้ายป้ายไว้ข้างล่าง
อืม
ก่อนมาถ่ายรูปตรงนี้
ตอนนี้ได้301ใช่ไหมครับ แล้วผมต้องไปตามที่ไหน
จ้ะ น้ำบ้า
โห ตกจากระเบียงมานี่กิ้งอย่างเดียวเลยเนี่ย
ก็มันน่านั่งไงตรงนั้นน่ะ
เย็นเย็นเย็น
มีบ้าน
ถ้านอนกลางน้ำอย่างนี้ก็เย็นทั้งคืน
อ้าวไม่เจอแล้ว
โอ้โห งี้เด็กเดินลงอันตรายนะเนี่ยคอยจูงมือกิ้งแน่นอน
คอยดูแล้วกัน
มีโอกาสกิ้งสูง
ตกประจำ ดินเป็นดิน นี่ไง มีที่โหนด้วยเห็นเปล่า
ใช้กระโดดเล่น น่าสนุกน่าสนุก
ลองซิ ลองมาซิ